อน อันนี้เพิ่งมาสอนครั้งแรกก็คือ การสอนแต่งตัวแบบ สีคนละที่พูดยังไงดี ร่างกายแบบเนี้ย คนละสีเลย ผมทำได้นะง่ายๆด้วย เอาเหนียวไปก่อน อย่างเช่นโนบตัวนี้ ที่ผมทำได้ ด้วยการเปลี่ยนสีร่างกายมัน นี่ดูนี่นะครับ ผมสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆ ทุกคนก่อนแรกต้องอยู่ใน skin แบบนี้นะ โอเค แล้วอันนี้กดตรงนี้ ต่อไปก็ส่วนหัวเปลี่ยนสีได้เลย เจ้าสีอะไร เจ้าสีอะไร เชิญเลือกได้เลย นี้ก็ได้นะ หรืออย่างนี้ หรือตรงนี้จะเป็นสีเขียว เป็นซอมบี้ไปเลย ตรงนี้ก็ช่างมัน แต่งตัวตามเปลี่ยนสีได้ ให้เต็มที่ อาจจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ แต่งตัวแป๊บ นี่ หัวเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี กราวดีกว่า โอเค นี่ ผมแค่มาสอน ผมเปล่า แล้วก็ถ้าทำได้แล้วก็ตั้งชื่อ skin ไว้เลย จบ พิมพ์มั่วเป็นภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้นะ ได้ skin ใหม่มาแล้ว ฮะ ไม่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 เอา skin นี้ โลโก้หน้าช่อง โอเคเรียบร้อย ทักทายคนหน่อย โอเค ทักทายคนละ ไม่เกี่ยว โอเค ระหว่างรอครับ แค่นี้นะครับ บาย